ชีวิตผมออกจากกำแพง ก็ต้องเจอกำแพง คงยากที่จะเริ่มต้นใหม่
ความหมายของคำว่าพอเพียงก็คือความพอประมาณ
แต่ก็มีเพียงสิ่งหนึ่ง
การมีเหตุผลแล้วก็การ
ที่เป็นเหมือนแสงสว่างในชีวิต เป็นความรู้เรื่องการพึ่งพาตัวเองที่ได้รับตอนอยู่ในเรือนจำ แสงสว่างที่ทำให้ผมเห็นคุณค่าในทุกๆสิ่ง นำผมออกจากเส้นทางชีวิตเดิมๆ ความรู้เรื่องความพอเพียงที่ได้รับจากพระองค์ท่าน ช่วยผมยืนหยัด ก้าวข้ามได้ทุกกำแพงในชีวิต
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มอินทัช